นี่
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจ่อยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็จะเป็นอ่าเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราด้วยละกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยละกันนะคะ ก็วันนี้พาคุณแม่นะคะ มาซ้อมทำการแสดงนะคะ หลังจากที่ อ่าไม่ได้ฉายเดี่ยวเป็นเวลา สองปีเก้าเดือนนะคะ นี่เน้นๆค่ะ อ่า ฮะเตะไปนู่นเลยใช่ปะ <laughs> เตะไปอีกใช่ปะ นางก็จะมาเป็น วันนี้จะมาเป็นผู้ช่วยให้พ่อนะคะ ไปทางนู้นอีกใช่ไหม เป็นผู้ช่วยให้อีพ่อนะคะ ซ้อม เพราะว่าเราต้องสร้างความคุ้นเคยให้กับคุณแม่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะ อ่าเข้าลานแสดงนะคะ นี่ <laughs> อ๋อ ไม่เข้าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กำลัง เดี๋ยวก็เข้ารูปเข้ารอย <laughs> ซ้อมค่ะก็จะมีหลายท่าอยู่นะคะ ที่อ่า จะให้ คุณแม่ได้ ซ้อมนะคะ อาจจะเตะบอลก่อน ชุดบาสไม่มีปัญหาค่ะ ชุดบาสอ่ะทำได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะ control เรื่องเตะบอลนะคะ แล้วก็ เรื่องนวดนะคะ โอ้โห ฮะ ใช่เหรอ
คุมหน่อย ขอคุมนิดนึง ค่อยๆนะลูก
นวด นวดนวด นวด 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 นวดเออ
อย่ากดแห้งอย่ากดแห้ง
นวด มากดมา โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอายังได้ยังได้ นวดนวด
ขอกำลังใจหน่อย
นวดนวดมา มามามา โอ้ยโอ้ย เออ นวด นวดนวด นวดนวด นวดนวดเออมา มา มามา เออ เก่งเก่งเก่ง วิชาเก่ายังอยู่
วิชาเก่ายังอยู่
อ่ะกลับมาแล้วกัน จับลง โอเคครับ เอา
เก่งเก่ง
มาต่อมา พอเนาะ เดี๋ยวอะไรแสดงละ
หลังจากที่เราดูการซุ่มซ้อมนะคะ ของคุณแม่จันทิพย์แล้วก็แม่นางมาแล้วเรียบร้อย ก็มาดูของจริงกันบ้างนะคะ ก็จะมี ทองคำกับทองแท่งนะคะ คอยให้กำลังใจนะคะ คุณแม่จันทิพย์ คุณแม่เราเริ่มโยกได้เต็มสเต็ปแล้วนะคะ
ต่อไปครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับได้นำเสนอไป
ก็ จะมีคุณแม่เรานะคะ
นะครับที่กลางการแสดงนะครับดูแลต้อนรับท่านที่รับอาสาสมัครทุกร่างครับผมสามท่านด้วยกันนะ
ฉายเดี่ยวแล้ว
ท่านใดที่นะครับปวดหลังปวดเอวท่านใดที่อยากจะนะครับมานอนในช้างได้เดินข้ามครับผมขอสามท่านนะ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่า ทางเจ้าหน้าที่จะให้
อยู่ทางด้านเคครับผมเรียนเชิญได้เลยครับ
คุณแม่เรา เข้า ฉากต่อไปนี้หรือเปล่านะคะเป็นฉาก ฉากนวดนะคะฉากเดินข้ามนะคะเดี๋ยว ก็รอลุ้นด้วยกันนะคะ
อาจจะลงไปอยู่แต่ไม่กล้าเขากลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวครับผมรับประกันความปลอดภัยครับ อ่าตรงกลางน่าจะพอนะฮะโอเคเชิญครับผม
กินอ้อยก็กะ ค่อยๆกินนะคะไม่รีบ พอดีได้กิ่งไม้มาให้กินด้วย
ก็เป็นอย่างครับผมอันตรายเลยครับผมเชิญครับ อ่าท่านแรกมาแล้วครับท่านที่สองตามมาแน่นอน น่าจะมีคนแรกนะครับมาก่อน อ่าคนที่สองครับอยู่ตรงไหนเนาะ
ค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆดึง
เดี๋ยวครับผม
ห่วงไหมห่วงไหมห่วงกับช้างน้อยๆไหม ว้าห่วงด้วย <laughs>
อ่าท่านแรกจากจังหวัดไหนครับเชิญที่ครับ สุรินทร์นะฮะโอเคครับท่านสุรินทร์ครับท่านที่สองครับ
บอกพลอยจะมาขอกินด้วยมาให้กิน <laughs> รีบหักรีบหักใบให้หมดเลย
มีไหมอ่าท่านหนึ่งถึงสาม ยัง
ที่บอกพลอยมาอ้อนมาอ้อนขอคุณแม่จันทิพย์เรากินใบไม้ด้วย
หนึ่ง
เดี๋ยวเราดูค่ะว่า
สอง
ว่าจะมีใครเข้าไปไหมคะ
อ่ามาแล้ว
เนาะ
<laughs> มีเพื่อนแล้วครับสองคนนะครับ
ว่า อ่าทางเจ้าหน้าที่ท่านจะให้
อ่าคนที่สามครับผม
พร้อมที่จะให้คุณแม่เข้าหรือยังนะคะเนาะ
คนครับอีกหนึ่งคน
เออ
อ่าท่านที่สอง
อ่ายังไม่ให้อ่า เข้าร่วมฉากอ่าเดินข้ามนะคะฉากนวดเนาะ
ที่แรกนะครับน้องโมเมนะครับเพศเมียครับน้ำอัง
อ่า
ที่รอเจ้าของครับ
เดี๋ยวเราค่อย รอลุ้นฉากต่อไปค่ะว่าถ้าไม่มีน้องแล้วคุณแม่จะอ่าทำออกมาได้ดีหรือเปล่านะคะ
โมเมหมา เจ้าหน้าที่ ที่รอบอก อยู่ใต้ เออเจ้าที่จังหวัดอะไรครับ
นะคะคุณแม่ได้รับอ่า
นี่นาย สุรินทร์เนาะยี่โมครับสุรินทร์เหมือนกันบอก
ให้เข้าฉากนี้นะคะ
อ่าสุรินทร์ทั้งสองครับผมนั่งครับตัวตรงๆนั่งแบบสบายไม่ต้องเกร็งครับ
นี่ เหมือนเหมือนกับแม่นางถ่ายไหมเอานั่งไหม <laughs> เหมือนแม่นางนั่งไหม
อ่ะยาวไปครับหยุดไปด้านหน้าเลยครับ อ่าเดินเดินนำหน้านะครับมีชื่อว่าน้องโมเมครับผมตามหลังจันทิพย์นะจันทิพย์เป็นแม่ของน้องโมเมครับ
เออ เออทำไมเขานั่งสวยกับแม่นางนั่งเนี่ย
นะฮะตระกูลนี้ครอบครัวนี้นักแสดงนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ แต่แบบนี้นะ โอ้นะครับก็ถือว่า ดีจริงๆนะครับ
<laughs> แม่ลูกเดินคู่กันนะคะ
สายเลือดนักแสดงนะครับลูกมาก็เป็นนักแสดงครับ อยู่ซ้ายบ๊ายบายด้วยจ้าบ๊ายบายด้วยครับ ไหนกล้องอยู่ตรงไหนครับไหนถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยฮะ อ่าถอยไปตรงโซน center ตรงกลางเลยครับโมเม อาจจะทิ้งเช่นกันครับตรงกลางเอาลงแล้วอ่าลงแล้วครับ
เรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ
เออ
โอเคครับปรบมือให้ทุกงานนะระยะไกลสามแต้ม
มาค่ะคุณแม่เรา
ไม่เอาหรอกกลัวไม่เข้าครับเอาใกล้ๆดีกว่าชูๆไว้ก่อนนะครับชุดบาสสบายฮ่า
<laughs> เฮ้ย <laughs> ว้าอีแม่เรา
อ่านี่แหละครับก็ ต้องมั่นใจนะครับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
สไตล์การเล่นตั้งแต่ก่อนที่จะมีน้องนะคะจะประมาณนี้เลย
ไกลเกินก็ไม่มั่นใจก็ไม่กล้าชุดครับกลัวพลาดอ่ะต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรอดูเตะบอลแล้วกันนะคะ
อ่าดูสายฟ้ากัน รุ่นใหญ่ครับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับมาแต่บังเอิญก็เจอผู้รักษาประตูก็เชือกใหญ่นะ
คุณแม่เรามาแล้ว
เอาไหวไหมไหวไหม
นี
มาแล้วจันทิพย์ครับ
่
อ่ะเอาไปอีก
ถอยอีกพ่อเบิร์ดบอกถอยอีกค่ะ เออ
เอาไกลๆหน่อย โอเค
พ่อเบิร์ดบอก อ่า เตะใกล้ไปมัน
ยังไงฮะยังไงไกลแบบนี้
ไม่ใช่รุ่นใหญ่ค่ะ
เอาไหมเตะไหม อ่า เอาไหมไม่เอา อีกแล้วครับมาฮะสไตล์นี้อีกแล้วครับ มาแล้วครับสไตล์นี้ครับผมจันทิพย์บอกว่าสบาย
เอาเลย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 
เข้าแน่นอนโอ้โห
ว้า ยไม่เข้าเลย
ยัง
ไม่เหมือนที่ซ้อมไว้เลย
เอายังไงว่าจะได้ประตูหรือเปล่า
โอ
อาเชิญต่อไปครั้บ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหยากจริงฮะพอได้แต่ไม่ได้ต่อไปครับน้องแสงคุณครับ
นึกว่าจะเอาใหม่ไม่เอา อุตส่าห์ซ้อมไว้อย่างดิบดีปกติเข้า
จะจบอยู่ที่ศูนย์ประตูหรือเปล่า อ้าวมีต้องมีประตูเอามา
เดี๋ยวตามไปดูคุณแม่ข้างนอกกันค่ะ
เอา ไม่ครับ
นี่ออกมานะคะ
โอ้
ออกมารอนะคะ
เอาไปนอกแล้ว
เข้าจบอ่าเนาะ ก็ถือว่าโอเคค่ะวันนี้
อ่ะต่อไปครับ
คุณแม่ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมค่ะเนาะ
โอ้น้องรถสวยมากครับ
ก็อะไร รู้สึกว่าจะหงอยหงอยง่วงๆหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนยุงเยอะไม่ได้นอน
นะครับมาดูเชือกนี้ครับผมตรงๆครับตรงกรอบประตูมีสิทธิ์แล้วครับ
ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ให้ ช่อง แม่จันทิพย์แม่จ่อยเราด้วยละกันนะคะแล้วก็ช่อง
ศูนย์ประตูครับผมมาที่ต่อกัน
พายบุญหลายจ่อยช่องหลักเราด้วยละกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่เอฟ
ผู้รักษาประตูครับผมท่านได้เห็นหรือเปล่านะ
ซี ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้
กัปตันอ่ะเป็นผู้รักษาประตูหน่อยครับ
ทั้งลูกชายเราน้องบุญหลายจ่อยแล้วก็คุณแม่จันทิพย์ด้วยนะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูนิดหน่อยโชว์ให้ท่านได้ชม
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
เรื่องสุดท้ายแล้วครับผมเรื่องสุดท้ายแล้วไกลแน่นอน